บีเอ็ม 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 สไปเดอร์แมน
โอ้โห ไปแล้วเร็วเร็วเฮ้ย เฮ้ย ได้แล้วครับสไปเดอร์แมนครับไป
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับก่อนขอบคุณครับก่อนขอบคุณครับก่อนขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณนะโอ้โหขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณเจงใจโนนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะครับขอเวลานิดนึงครับพี่น้อง
โอ้โห20 วง นี่ผมต้องใส่นิ้วเท้าด้วยเหรอเนี่ย ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับผม
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณเกรงใจหนูมากๆเลยครับผม เข้าแถวทุกคนเข้าแถว ขอบคุณครับขอบคุณครับ เสียเวลากันสักนิดนึงนะครับผม
โกนตังใครล่วงเลยตรงนี้นะ
ขอบคุณครับ บักเก็ต
เฮ้ย
รับรางวัลตรงนี้ลูกเร็ว อ้าวหลุดวิ่งจนหลุดอะ ให้ข้อให้ข้อ พ่อมันต้องไปเรียกมันเรียกข้อ มันเด็กกันเนาะไม่รู้ภาษาอะไรบางทีกริยาท่าทางอะไรไม่เหมาะสมต้องขอโทษด้วยนะครับผมเดี๋ยวโตกว่านี้เราค่อย เสี่ยมสอนกันอะไรนะหนูมาสอนอะไรนะลูก ครับ BM BM สไปเดอร์แมน ขอบคุณครับด้วยขอบคุณครับด้วยขอบคุณครับด้วยขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ค่ะ ระวังไฟกันด้วยนะครับผมระวังไฟกันด้วยนะฮะเนี่ย
ครับ
พกโครงเหล็กตรงนี้มันเป็นกระแสไฟฟ้าแรงสูงอยู่นะครับผม ครับผม อ๋อขอบคุณครับขอบคุณครับ ของน้องทั้งหมดเลยเหรอครับลูก โอเค มาครับ BM ขอถ่ายรูปหน่อย BM โอ้โห เมื่อไหร่จะเปิดเทอมกันวะ BM นี่เขาขอถ่ายรูปหน่อย BM BM ขอถ่ายรูปหน่อย นี่เขาขอถ่ายรูปหน่อยนี่เขาขอถ่ายรูปหน่อยนี่ตรงนี้ เขาขอถ่ายรูปหน่อยครับ ขอถ่ายรูปหน่อยครับ ลงไปให้เขาถ่ายรูปหน่อยนะลูกนะ ไปขอถ่ายรูปหน่อยครับเพราะว่าพระคุณละไปแล้วไป ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
เอาละ ขอบคุณครับเดี๋ยวฝากให้คนนู้นคนนี้นะ โอเค เดี๋ยวก็ไปทำมาก็มารวมอยู่ที่ผมคนเดียวเนี่ย อยากจะกินอะไรก็ มาหยิบกันไป อ่ะลงมาจะไปปล้นแล้วนมหมดคลังแล้ว นมผงหมดคลัง ทุกคนพร้อมจะออกปล้นหรือยัง
พร้อมครับพี่พร้อมครับพี่
พร้อมแล้วออกปล้นไปออกปล้น
เกิดเป็นโจรมันต้องปล้นต้องจี้บ่มีสมบัติผู้ดีบ่มีการศึกษาปล้นวัวปล้นควายของชาวไร่ชาวนาเราปล้นเอามาเป็นของตัวเราเองเพราะเราเป็นโจร